สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะณวันนี้มาเป็น Toyota ค่ะวันนี้ราคาไม่แรงมากด้วยนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เอาใจสายวิ่งส่งวิ่งแคร์วิ่งแครี่วิ่งเคอรี่นะคะ วิ่ง Grab วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้ไปวิ่งงานอยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากเอาไปวิ่งงานด้วย นี่เอามาให้เลย สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะจ๊ะเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ก็ปี สิบสาม ตัวนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เหมือนกันนะคะ ตัวแชมป์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีจมูกก็จะเป็นแชมป์นะคะเนี่ยอ่ะตัวปี สิบสาม ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo อ่า เห็นไหมคะ ตัวลงตัวล้อ นะคะ ล้อกระทะ อ่ะ นี่ ตัว ไฟข้าง อยู่อยู่ตรงข้างแก้มนะคะ นี่ แล้วก็นี่ มาเรื่อยๆเลย Hilux วี เอ็น Turbo สัญลักษณ์ไม่มีหลุดล่อน กระจกข้างสีดำนะคะ นี่หนาวไม่หนาวดู หนาวไม่หนาว นะคะ วาดรูปนะ ยิ้ม จึ๊บจึ๊บ นุ้ยน่ารัก หนาวจริงๆนะ หนาวยันไข่นะคะอันนี้บอกได้คำเดียวนะ ถ้าลูกค้านั่งไปยาวๆเลยนะคะ ที่เปิดนะคะสีเออคนละสีกับตัวรถ <laughs> เริ่มมั่วละ เริ่มมั่วละอ่ะมาเรื่อยๆเลย ขออนุญาตใส่ของไว้เต็มตู้แล้วดูการบรรทุกว่า มันบรรทุกได้เยอะจริงไหม เดี๋ยวอ้อมเปิดให้ดูคันนี้บรรทุกได้เยอะจริงไหม ตู้ด้านในนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ ข้างในจะเป็นกรงนิดนึง กรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วนี้ก็คืออ้อมใส่อ้อมบอกให้เขาใส่ของมาให้หน่อยนะคะ เอาให้เต็มไปเลยไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็หาเท่าที่ใส่ได้นะคะ ลองดูเต็มยัดยัดเข้าไป ไปข้างหน้าดีกว่า หนาวมาก อือหือ สภาพดีมาก ดูข้างบน สุดนะ อ่าเปิดให้ดูทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ ไฟเฟยใช้งานได้นะ นี่คอนโซลด้านหน้า ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบนะคะ กล่องกล่องใส่ของ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีครบนะคะ นี่มาเรื่อยๆนะคะ ของทุกอย่างใช้ได้ใช้งานได้หมดตัวบงตัวเบาะเกียร์ธรรมดา นะคะ จากโรงงานใหม่ เงียบมากมากเลย อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันทั้งนั้น ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ปี สิบสาม ราคาที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นนี้ประมาณ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า โทรเข้ามาหาอ้อมค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ ท่านไหนสนใจนั่นแหละค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ อ้อมยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ